เห็ดครับ โอ้ เอา
หูเตี้ยมากเลย
เอ๊
ครับ แฟนไปไหนคุณหมอ
ไปรอที่ซุ้ม
อ๋อที่สูง
นาโน เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงครับเดี๋ยวสิงขอถ่ายก่อน เออ
ไอ้นี่อยู่
ดูครับพี่น้องโอ้ยนี่คุณหมอเอาจริงครับนี่คนจริงครับผมคุณหมอว่าคนจริงนี่ต้องมาจาก
คุณหมอ
นั่นเลย
ต้องฝั่งนู้นครับมาจากฝั่งนู้น
จากฝั่งนู้น
แล้วใครพารอดลิ้น ปิดก่อนขาปิด
นี่จะเป็น FC ท่านแรกเลยนะฮะ
พร้อม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ไอ้ลิ้นมาลิ้น
รอดที่บัวครับรอดที่บัวก่อน โอเคครับผม
ให้ลิ้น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 
รายชื่อที่ผมได้อ่านไปแล้ว ครับก็ขอให้
อ๋อสิงว่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ครับ ท่านใดที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายจากอาการป่วยครับมีแต่
บัวไปแล้ว
สุขภาพที่ดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาสาธุเด้อนะครับวันนี้พี่แซมไม่อยู่คุณหมอครับวันนี้คุณหมอก็มาลอดท้องเวลาที่สำคัญคือลอดนาโน บัวบาน3นาโน1โอเคครับคุณหมอ
บัวก่อน
บัวก่อนครับผม อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเลย ครับ แฟนไปไหนคุณหมอ
ไปรอที่ซุ้ม
ขอให้สุขแต่ความสุขความเจริญเด้อ ครับคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา แต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเด้อ
เยอะนาโน่10 รอบนะ
ครับสาธุสาธุพี่น้องขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมามีสิ่งดีเข้ามา
นาโนได้ 10 รอบ
ครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งบ่ดีนะครับพวกมนต์ดำคุณไสยต่างๆขอหายไล่ หายไปเด้อสาธุหมอเจริญรุ่งเรืองคลินิก
เอาไงหัวขึ้นบัวเขียวกลับเลยไหม
คน เรียกว่าเป็นหมอเทวดาพี่น้อง
เออเป็นว่ะ
สาธุ และสุดท้ายเลย นาทีระทึก บัวออกก่อนบัว บัวออกก่อนลูกออกก่อนออกก่อน
ไม่ต้องมองหน้า
ไม่มีใครครับอยากรอดท้องนาโนนะครับมีคุณหมอท่านเดียวครับและนี่ก็คือ
หันมาหันมา
FC ท่านแรก
FC ท่านแรกที่จะได้รอดท้องนาโนไม่ครั้งแรก simple ก่อนให้หัวรอดท้องเท่าไหร่หัวรอดท้องได้500ครับพี่น้อง
เออ
500และนี่ก็จะเป็น FC ท่านแรกครับผมที่รอดท้องน้องนาโน
หัน
<laughs>
เดี๋ยว
นิ่ง
หมุนหาอยู่
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น เอาเดี๋ยวสิงห์พารอดดิ
อันนี้ก่อนข้าวอันนี้หัว ไอเดียถูกกับไอ้นี่
กอดขาใส่เลย
โคตรกอดกันอยู่
รอดเลยไป เดี๋ยวคุณหมอจับ
โอ้ยเดี๋ยวไปเอง หูเตี้ยมาก
เอ้ยรัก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  รอดท้องนะโมก็ได้นะครับ
รอด
เอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
รอดดีก็ได้เลย
ไปตรงคางกันทำไมล่ะ เอ้ยกลัวโนไปเองหรือเปล่าโนอาจจะไม่ได้ เหมือนที่เขาว่านะกลัวโนไปเอง
สัมภาษณ์ครับทำไมคุณหมอต้องการลอดท้องน้องนาโนครับ
ตื่นเต้นดี
อ๋อตื่นเต้นท้าทายดีแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอลอดท้องน้องนาโนแล้ว
ตื่นเต้น
สุดยอด
ยอด
สุดยอดผมว่าก็
หลังจากที่นั่งพี่แซมเขย่าแล้วก็ตรงนี้ก็ดี
เป็น นี่เป็น FC ท่านแรกเลยนะครับที่ลอดท้องน้องนาโน
คุณแม่ฮะ
คุณแม่ฮะ
จะรอดตาม
นะฮะ
คุณแม่ฮะท่านที่สอง coming soon ครับเร็วๆนี้
ฮะอะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
โอ้โหนาโนรู้งานมากเลยครับท่านใดอยากลอดท้องนาโนก็แจ้งเรามาได้นะครับผม
นิ่งนิ่งนิ่งมาก
นิ่งมาก
ต้องแจ้งในวันที่ควานอยู่เยอะนะครับผม บัวมีเหนียงและบัวมีเหนียง
คุณหมอครับเดี๋ยว ถือเค้กสุดพิเศษอลังการ
ถือกล้วยครับถือกล้วย
เค้ก
อ๋อ กล้วยเป็นเค้กนะครับ
ยังไม่ทันแล้วแล้ว พรุ่งนี้ วันหลัง
รอบใหม่แล้วกัน
ไม่รอดให้ก็ได้รอดให้รอดเป่าแล้วก็รอดแป๊บเดียวเนี่ยให้คุณโซดา
ไม่วันหลังวันพฤหัส
อ๋อ
โอเคก็ผมสุขสันต์วันเกิด FC ทุกท่านที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Happy birthday
Birthday to you จุกกรู Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday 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 Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday คุณแม่เพนี Happy birthday to you อ้าวใครเป่า
Happy birthday to you
อ๋อใครดับ อัปรบมือคุณหมอแบ่งเค้กให้ช้างกินครับ กับพี่น้อง โนว่าเอาใหม่
นี่นาโนไหม
เดี๋ยวคุณแม่วรนาถนะครับเมื่อกี้
ตั้มตั้ม
ที่
ผมไปทางผีเด้อ โอ้บัวเขียวบัวเขียว บัวเขียวพอดีมีไก่อยู่หลังรถครับ มีไก่ตั้งแต่วันพี่แซมนู่นแหละ
โนโน่ค่อยๆเดิน
เดินโยกหัว
แม่ครับผมมาเลยครับมาเลยครับ
นโมอยากขึ้นบัวเขียวหรือเปล่านโม
เอ้ยผู้บ่าวหนานวลมาย่ำกลับบ้านเลยมาตะไปแล้ว อยากมาน้ำมู
โอ้มาเจอนักมวยครับ ของแท้ครับของแท้
ย่านไม่โม่ย่านรถตัวเอา แต่ลูกผมเป็นอย่างเขาลาไปค่อยไป
เอาละครับตื่นกันแล้วครับ เจอบัวเขียวครับนาโนวิ่งนะครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับ โอ้ช้างเต็มถนนเลย นางตื่น ไม่มีใครกลัวบัวเขียวเลยอุ้มบุญกลัวไหม อุ้มบุญก็ไม่กลัวรถครับ ไม่มีใครกลัวรถเลย โอ้โห แก๋วอ่ะ จูงเดินตะหน่อยตะหน่อยตะกี้น่าจะเป็นอุ้มบุญแล้วพาเปิด ดูนะโมครับนี่เพื่อนได้เยอะเป็นสังคม หมู่บ้านเป็นเรื่องที่ดีนะ ตกเย็นมาช้างก็ได้ออกกำลังกาย ควานช้างก็ได้ถ่าย YouTube สังคมยูทูบเบอร์ไปแล้วนะยูทูบเบอร์ บอยไม้เบอร์ ยูทูบเบอร์ เขามาด้วย โอ้ เอา ทำอะไรอ่ะ ไม่กลัวรถนะ บัวเขี้ยวบัวเขี้ยว วันนี้พาบัวเขียวไปล้าง ทำความสะอาดเพราะว่ามันมีทั้งฝุ่นภายในแล้วก็ฝุ่นภายนอกนะครับ ก็เลยต้องไปทำความสะอาดไว้ เดินเล่นกันตอนนี้ตอนนี้ อาตีอาตีอาตี ตีเล็กตีเล็ก โอ้ภาพนี้สวยนะ แบบอยากถ่ายรูปไว้อยู่แต่มัน ติด กระจกนะมันก็เลยดูไม่ค่อยสวย ตรงไหนมันไม่มีวะเนี่ย ไม่ได้เลยดีกว่า ริมไลท์ริมไลท์ เห็นอย่างนี้ออโต้ก็ดับเหมือนกันนะครับวันนั้น เลี้ยวไง เกียร์ออโต้ที่จริงมันไม่น่าจะดับนะดับเฉย 2-3 ครั้งแล้ว เหมือนกับมันไม่มีแรงคือดับไปเลยนะครับ ผมก็แปลกออโต้ยังไงทำไมดับ นะโมนะโมกำลังโวยวาย โอ้โหนะโมโวยวาย ใส่ แกล้งเขาแกล้งเขา
ไอ้หัวถูกกันที่ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยถูกอ่ะให้เดียจับให้ลิน
ได้
เออ
เสียงน้อยๆตัวเบ้อเริ่ม
เอ้ย พี่แซมได้แล้ว
เออ
แซมได้เลย
เยอะ
เข้าปากแล้วเข้าปากแล้ว
เสร็จครับเสร็จเลยครับเสร็จเลย เสร็จควานหัวควานลินเลยครับเรียบร้อย
เอาผมว่าถ่ายรูปกัน ถ่ายรูป บอกว่าถ่ายรูปให้ไอ้ลินไหม
เจ๊นี่พับให้อย่างสวย
เตอเตอร์เตอเตอร์ เตอเตอร์ อะไรอะไรเตอเตอร์
เก็บด้วยเหรอ เก็บ นารินสู้เขา
ไอ้ลินสู้เขา
นารินสู้เขานารินจับมือมาเลย เจ๊ เจ๊รักลินเปล่า เจ๊รักลินเปล่า
เนี่ยโอ้โหโอ้โหเสียงตด กลิ่นตดแรงมาก
เจ๊รักลินเปล่า เจ๊รักลินเปล่า
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ
เก็บเร็ว
เก็บเร็วเร็ว เก็บเร็วเขาเนาะ เก็บเร็ว
อ่ะลินลินเก็บเลยลิน ลินเก็บลิน
เอาเลยเอามาแต่มาแต่มา เอาแต่แล้วลินเอา
เออ เหมือนบัวเลยนะ
เก็บก่อนดู
เออฉันยืนเฉยๆฉันก็ดีละลิน อ้วนแล้วนะ
บอลลอนเจ็บกว่า